มีบทใหม่แต่ว่าบทเก่า ใครยังไม่ได้ส่งใครยังไม่ได้ส่งมีไหม
งานเก่าอันสุดท้ายยังไม่เสร็จครับ
งานเก่าอันสุดท้ายยังไม่เสร็จ
วาดภาพไอ้ระบายสีปกการ์ตูนนะครูของครูอะ
ใบงาน
แล้วก็ใบงาน
ปกหนังสือ
ครับ
ใช่แล้วก็เหลือแบบฝึกหัด
แบบฝึกงานนั่นสุดท้ายผมทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ส่ง
ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ส่ง
ไอ้ที่ว่าเป็นกากบาทอะ
ครับ
ผมจำได้ว่าผมไปขอครูใน Messenger แล้วที่ว่าผมก็ทำ
ครูค่ะหนูเสร็จแล้วแต่ยังไม่ส่งค่ะ
จะเอาส่งวันสิบเจ็ดเลยได้ไหม
ได้ครับได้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 ส่งวันนั้นได้ครับได้
ได้ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นบทใหม่อันเนี้ยบทเนี้ย แป๊บเดียวน่าจะแค่สองอาทิตย์ เพราะว่ามันแค่เป็นเรื่องมันเหมือนมันเป็น ให้นักเรียนรู้จักประเมินแล้วก็วิจารณ์งานศิลปะแค่นั้น
ครับ
นะก็ ไม่ไม่น่าจะใช้เวลาเยอะน่าจะใช้เวลาแค่สองสัปดาห์นั่นแหละ อันนี้ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินครับชัดแจ่มแจ้งแจ๋วแหวว
ได้ยินครับ
ถ้าครูเนี่ยครูกำลังปิดเสียงไลน์ไลน์มันดังตึ้งตั้งตึ้งตั้งไปหมดเลยได้ยินเสียงครูไหมเนี่ย ฮัลโหล
ได้ยินครับ
ยังได้ยินเสียงครูอยู่ป่ะ
ก็ยังได้ยินอยู่ครับครู
ครูชื่ออะไรนะครับ
<laughs>
<laughs>
มึงหาเรื่องตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะ ขึ้นเรื่องใหม่ ช่างมันไลน์เนี่ยเด้งช่างมัน <laughs> นะขึ้นเรื่องใหม่เรื่องการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์มีใบงานด้วยใช่หรือไม่ อ่ะมาดูใบงาน
ค่า เห็นว่ามีอยู่ใบหนึ่ง
เห็นว่ามีอยู่ใบหนึ่ง
เห็นว่ามี
อ่ะ เห็นมีอยู่ใบหนึ่งไอ้ไอ้ใบนี้ รอตรวจเพราะว่าครูจะเอาคะแนนต่อไปนี้เราจะไม่เฉลยนะเราจะไม่เฉลยแล้วเพราะว่าเราจะเก็บคะแนนจากใบนี้แหละ นะคะ ใบแบบฝึกหัดท้ายหน่วย นะอ่ะมีอยู่ใบหนึ่งคือใบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังดีๆแล้วค่อยๆเขียนไปครูมีช่องให้นักเรียนเติมอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของหลัก หลักการทั่วไปในการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์เพราะฉะนั้น เราก็จะมาหาเนื้อหา กันก่อน อ่ะมาเริ่มเลย นะหลักทั่วไปมีหลักอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะมาเริ่มหลักทั่วไปในการประเมินนักเรียนก็ต้องรู้ก่อนว่าเราประเมินไปทำไมวิจารณ์ไปทำอะไร นะคะ มันจะมีวิจารณ์หลายแบบนะเป็นการวิจารณ์เพื่อ เพื่อพัฒนางาน นะกับวิจารณ์เพื่อที่ไปสู่รางวัลเออ นะคนใครจะเป็นคนวิจารณ์ วิจารณ์งานศิลปะเนี่ยใครเป็นคนวิจารณ์ใครสามารถวิจารณ์ได้บ้าง
ผู้ชมอ่ะครู ผู้เข้าชม
ผู้เข้าชมอ้าวได้สมมุติเราไปนิทรรศการใช่ไหมอ่ะผู้เข้าชมก็สามารถวิจารณ์ได้นะแล้วเขาก็มีหลักการวิจารณ์ด้วยนะว่าวิจารณ์ยังไงให้มันดูสร้างสรรค์บางคนเข้าไปถึงงานอะไรวะพูดดูไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกไม่สร้างสรรค์เพราะว่าเราไม่ได้ใช้หลักการของศิลปะ ในการ วิจารณ์งานนะคะผู้เข้าชมนะผู้เข้าชมก็มีส่วนนะคะ มีส่วนวิจารณ์ได้อ่ะ มีใครได้อีก ผู้เข้าชมแล้วใครได้อีก ศิลปินวิจารณ์กันเองได้ไหม
ได้ครับ
อ่าศิลปิน
ศิลปินท่านอื่นเหมือนกัน
เออศิลปินคนอื่นก็วิจารณ์ได้นะคะศิลปินคนอื่นๆที่ไม่ใช่เจ้าของผลงานก็วิจารณ์ได้แต่เจ้าของผลงานก็สามารถวิจารณ์ตัวเองได้นะ เออแต่คือไม่ได้พูดออกมาแต่ส่วนใหญ่เจ้าของผลงาน จะ present เขาเรียกว่า present ก็คือเป็นการนำเสนอผลงานตัวเองว่า ภาพเนี้ยเกิดจากอะไรมีแรงบันดาลใจมี inspiration มาจากไหนใช่ไหมอ่ะใครได้อีก ใครได้อีก ครูได้ไหมเออ
ได้ครับ มันก็ได้ทุกคนไหมอะครู
เพราะ มันก็ได้ทุกคนแต่มันต้องเฉพาะเจาะจงถามคนที่จะวิจารณ์ไม่ได้คือคนที่ไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รับรู้ไม่เคยเรียน แล้วเขาจะไม่รู้หลักการของศิลปะพวกนี้จะไม่สามารถวิจารณ์ได้ คือไม่รู้อ่ะ
ศิลปะใช่ไหม
เห็นแล้วสวย ก็คือจบใช่ไหมอ่ะทีนี้มันจะมีหลักในการวิจารณ์อย่างถ้าเกิดใช้ทัศนศิลป์เข้าไปช่วยเออเส้นลักษณะไหนรูปร่างลักษณะไหนในผลงานที่มันจะสามารถสื่อได้นะก่อนที่จะวิจารณ์ได้เราต้องรู้จัก present งานตัวเองให้ได้ก่อน เออก่อนที่จะไปวิจารณ์งานคนอื่นเหมือนเราจะไปด่าคนอื่นเขาอะเราต้องดีก่อนถูกไหม
ครับ
เออให้คนอื่นเขาด่าเรากลับไม่ได้นี่เป็นอย่างนี้อ่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนลักษณะของชิ้นงานศิลปะ ลักษณะชิ้นงานศิลปะเราสามารถวิจารณ์งานเราเองก่อนนะว่าเออเราใช้เส้นแบบลักษณะไหน นะใช้ใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดขยายกว้างๆก่อน อ่ะ ใช้ทัศนธาตุนะทัศนธาตุคืออะไร คือส่วนประกอบในงานทัศนศิลป์ใช่ไหมอ้าวทัศนธาตุที่จะใช้มีทัศนธาตุอะไรมั่งในในผลงานเราเช่นเรื่องของสี นะสีอ่ะเรามันจะเรียนเยอะ นะตั้งแต่ประถมเลยป สี่ เลย จะเรียนเรื่องทฤษฎีสีเยอะเนื่องจากว่านักเรียนจะต้องเอาสีไปใช้ในงานศิลปะเราจะเห็นความงามได้ก็คือ เราต้องใช้สีส่วนใหญ่
สีเยอะ
นะ เออทีนี้อย่างสีนักเรียนดูอย่างสมมติภาพดอกไม้ นะคะ
ดอกไม้สีแดง
ถ้าเราเราใช้ส่วนใหญ่เราจะใช้ดอกไม้สีสด เราไม่ได้ใช้ดอกไม้สีทึบๆเราใช้ดอกไม้สีสดๆเนี่ยสมมติสีแดงสีชมพูสีม่วง นะ ทีนี้เขามีทฤษฎีบางอย่างจะบอกทฤษฎีสีบางอย่างจะบอกว่าเราไม่ควรใช้ในปริมาณที่มันเท่ากัน มันจะทำให้ภาพมันดูเขาเรียกอะไรอ่ะขัดตา ขัดแย้ง
มันดูขัดแย้งกันเองอะเหรอครู
นะขัดแย้งทางสี ใช่อย่างเช่นสีแดงสีเขียวมันเป็นสีตรงข้ามกันตามทฤษฎีสีถ้าเกิดมันจะใช้ในปริมาณที่เท่าๆกันในในภาพอ่ะมันจะทำให้สีมันดูขัดแย้งกัน นะแต่ถามว่า
เหมือนที่เขาชอบบอกว่าอะไรนะสามส่วนสี่เงี้ยเหรอหนึ่งส่วนสี่มันผสมกันอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะสีแดง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สีเขียวนะคะก็จะอยู่ในปริมาณ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาบวกกันให้มันได้ร้อยอ่ะพูดง่ายๆถ้าสีใดสีหนึ่งน้อย
มันต้องแล้วแต่งานใช่ไหมครู
อีกสีใดสีหนึ่งก็จะเยอะ แล้วแต่งาน อ่ะอย่างเขาใช้อย่างอันนี้รูปเนี้ยเขาใช้น้ำเงินกับส้มมันเป็นสีตรงข้ามกัน
มันต้อง
น้ำเงินกับส้มเขาก็จะใช้ในปริมาณที่สีหนึ่งอ่ะห้ามเกินห้าสิบ เออห้ามเกินห้าสิบอีกสีหนึ่งก็ เกินห้าสิบมานิดนึงสมมติว่าสีส้ม หกสิบ สีน้ำเงินจะเท่าไหร่
สี่สิบอะครับ
ใช่ก็อย่างนั้นให้มันครบร้อยเท่านั้นแหละ นะอันนี้มันเป็นทฤษฎีสีนะคะมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอาไปวิจารณ์งานด้วยนะ อ่ะนี่ นพวรบอกมีผู้ชมแหละผู้ชมนี่แหละเป็นผู้วิจารณ์นะคะ ชมยังไงให้มันดูสร้างสรรค์นะวิจารณ์ยังไงให้มันดูสร้างสรรค์ผู้ชมอ่ะ อ่ะสร้างสรรค์คือ คำว่าสร้างสรรค์คือ ไปในแนวทางบวก นะแต่ไม่ได้หมายความว่ารูปนั้นจะยอนะนักเรียนเคยเห็น นักเรียนเคยดูประกวดร้องเพลงไหม เคยดูการประกวดร้องเพลงไหม
เคยเห็น
ในโทรทัศน์
มาพวก
ส่วนใหญ่อ่ะนักเรียนสังเกตดีๆคนที่จะวิจารณ์ได้อ่ะคนจะวิจารณ์ศิลปินได้คือเขาจะชมก่อน แล้วเขาจะติทีหลังเหมือนกัน ศิลปะก็เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะชมก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ยอไปซะหมดแต่คือต้องหาข้อติด้วยแต่ติอย่างสุภาพไม่ใช่พอเราเขาชมเขาเสร็จเออ มาด่าทีหลังเลยบอกโอ้โหแต่งานคุณโคตรห่วยเลยว่ะ อย่างเงี้ยได้ไหม ถือว่าเป็นคำชมที่สร้างสรรค์ไหมคือถามว่ามันห่วยมันอยู่ในใจแต่ว่าเราจะต้องอธิบายได้ว่ามันห่วยด้วยเรื่องอะไรว่าเออผมว่าแต่ตรงนี้องค์ประกอบมันยังไม่ได้ผมว่าตรงนี้ที่ว่างมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในการ
ไม่ครับ
คำศัพท์ทางศิลปะ นะเอามาพูดนะคะมันเป็นภาษาเป็นภาษา
ไม่ ใช่ไหม การ
อ่ะมาดูภาษาพูดมันจะมีภาษาอยู่สามภาษาภาษาภาพ วาดรูปอะยังไงเป็นภาษาภาพอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเมื่อไหร่ที่เราลงมือจะเขียนมันคือภาษาเขียน ภาษาเขียนกับภาษาพูดเหมือนกันไหม
ภาษาเขียนและภาษาพูดเหรอไม่ต่างกันครับ
เหมือนกันไหม เอาต่างกัน เหมือนเราบอกว่ากิน ภาษาพูดน่ะกิน แต่เวลาภาษาเขียนก็คือ
ภาษาเขียน รับประทาน
เออ รับประทาน เราพูดกับเพื่อนน่ะ แดก นะ ขอโทษนะ ครูพูดคำหยาบ แต่ส่วนใหญ่นักเรียนก็พูดกันอย่างเงี้ย ไปแดกข้าวไหม ภาษาพูด เราจะเขียนคำเนี้ยลงไปได้ไหม ได้ปะ
ไม่ครับ
ไม่ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่ค่อนข้างไม่สุภาพนะพอภาษาเขียนแล้วอ่ะ
ต้องดูกาลเทศะในการ
ไป
ไอ้นี่
เอาอย่างมากเลย เอาสั้นๆคือ เอาแบบสั้นๆ ไปทานข้าวกัน ใช่ป่ะ เนี่ย
ครับ
สั้น แต่ถ้าเกิดยาวอีกนิดนึงก็คือ เพื่อนๆไปรับประทานข้าวกับเราไหม ใช่ไหม แล้วจะนักเรียนจะพูดอย่างนี้กับเพื่อนไหม
มันคงจะดูอายน่าดูมัน
นะ เออจะอาย
มันไม่
เพราะว่าเราไม่สนิท ใช่ไหม เราจะอายต่อเมื่อเราไม่สนิทกัน นะคะ อ่ะ ภาษามันก็เลยต่างกัน ทีนี้ภาษาในการวิจารณ์ก็เช่นเดียวกัน แล้วเรียนก็จะต้องมีการเรียนรู้คำศัพท์บางอย่างที่เกี่ยวกับศิลปะนะคะ เกี่ยวกับทัศนศิลป์นะ เอาไปใช้ นะ อย่างเช่น เออ มี อย่างเมื่อกี้ครูพูดคำว่าอะไรละ ทัศนธาตุ ถ้าคนไม่ได้เรียนมาจะรู้ว่าทัศนธาตุคืออะไร บางคนเรียนมาแล้วยังไม่รู้เลย จำไม่ได้ด้วย ทัศนธาตุคืออะไร นะ ทฤษฎีสีอย่างเงี้ย นักเรียนจะรู้ไหม คือมันเป็นศัพท์บางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับทางด้านศิลปะนะคะ นักเรียนก็ต้องเรียนรู้ไว้ จริงๆ นักเรียนมีเรื่อง เรื่องที่จะต้องเรียนเรื่องคำศัพท์ทางด้านศิลปะด้วยนะ นะ เหมือน เหมือนเรียนวิชานาฏศิลป์น่ะ นักเรียน เรียนนาฏศิลป์เขาเรียกนาฏยศัพท์ นะ นาฏยศัพท์ก็คือนาฏศิลป์น่ะ คำศัพท์เกี่ยวกับนาฏศิลป์นะคะ แต่ถ้าเป็นศิลปะมันก็จะมีคำศัพท์แยกออกมาเป็นคำศัพท์ทางด้านศิลปะ อ่ะทีนี้มันเนี่ยมาดูพวกนักวิจารณ์เขาจะทำไง เวลาเขาจะมันมันจะมีวิจารณ์อยู่สองแบบ วิจารณ์เพื่อ
ส่งเสริม
เพื่อจะ อ่าเขาเรียกอะไร เป็นการประกวดวาดภาพ วิจารณ์เพื่อที่จะหา คนที่ดีที่สุด คนที่ฝีมือดี คนที่สุดยอดที่สุด อ่ะวิจารณ์ลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกรรมการวาดภาพ เขาจะเอารูปเวลาครูมอสเคยไปประกวดวาดรูป พาเด็กไปนะคะพาเด็กไปประกวดวาดรูปเนี่ย เขาจะเอารูปวางเรียงไว้เลย
บนพื้นอย่างเงี้ย
ดูว่ารูปไหน รูปเนี่ย เหมือนในรูปเนี้ย เหมือนในภาพเนี้ย พวกนี้จะเป็นพวกอาจารย์ศิลปะ นะคะ อาจารย์มหาลัยเป็นผู้มี เรียกอะไร มีผู้มีเกียรติ นะทั้งหลาย
ผู้ หลาย
เขาจะดึง ดึงออกก่อน ดึงรูปที่คิดว่าไม่สมบูรณ์ออกก่อนจะง่ายที่สุด รูปที่ไม่สมบูรณ์คือรูปที่วาดแล้วเหมือนยังไม่เสร็จ ดึงทิ้งออกไปเลยไปกองไว้อีกต่างหาก นะคะต่อมาเหลือมันจะน้อยลงแล้วเขาจะใช้วิธีการอ่ะดูรูปที่องค์ประกอบ ไม่ได้ ไม่มีจุดสนใจ ภาพดูไร้น้ำหนักภาพดูไม่มีมิติอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าการวาดรายละเอียดในภาพมันมีเขาเรียกอะไรมันไม่หลากหลายอ่ะมันดูซ้ำซากเกินไปเขาก็จะดึงภาพพวกนี้ออก ให้เหลือภาพที่สมบูรณ์น่ะ นะให้เหลือภาพที่สมบูรณ์ให้ได้ ตามที่เขาต้องการเนี่ยในจำนวนที่จำกัดสมมุติเขาบอกอ่ะขอสิบงาน แล้วเอามาเลือกกันได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่เหลือให้ชมเชยไป นะเขาก็จะคัดไปคัดออกอีกสมมุติสิบรูปเนี้ยคัดออกอีกอ่ะ คัดออกอีกเจ็ดแต่เจ็ดคนเนี้ย เอากองไว้ก่อน เอากองไว้ก่อน นะคะแล้วเหลือสามรูปเอามาเรียงกันว่าอ้าวมาโหวตกันว่า กรรมการสิบคนจะให้สามรูปเนี้ย ใครจะให้ที่หนึ่งใครจะให้ที่สองเขาก็จะมีใบนะคะมีใบเกณฑ์มานะทีนี้มีใบเกณฑ์เกณฑ์ก็คือ คล้ายๆกับเป็นตารางที่จะบอกเกณฑ์ในการ เกณฑ์ในผลงานในชิ้นงานนะคะอ่ะ เกณฑ์การประเมินเขาเรียกเกณฑ์การประเมินนะคะ นะอันนี้ยังไม่เกี่ยวอันนี้ยังไม่เกี่ยวใจเย็น <laughs> ประเมินอ่ะนี่พี่ครูบอกไปแล้วประเมินเพื่อเพื่อชื่นชมในผลงานกับประเมินเพื่อปรับปรุงพัฒนาผลงาน
ครับ
นะคะสองอย่างนี้คือเอาไปใช้กับคนที่ส่วนใหญ่เป็นงานประกวด นะเป็นงานประกวด นะคะอ้าวมาแล้วหลักในการประเมินงานทัศนศิลป์ นะใช้หลักอะไรบ้างหนึ่งหลักด้านคุณสมบัติ
คุณสมบัติด้านความคิดเชิงตีความด้านการประเมินผลงาน
เออ อ่ะ อ่ะ มีสามด้าน
ด้านการประเมินผลงาน
มีสามด้าน ย้ำว่ามีสามด้าน
หลายด้าน
อยู่ในใบงานไหม <laughs> อยู่ในใบงานไหมอ้าวต่อมางั้นก็ครูอธิบายต่อแล้วกันด้านคุณสมบัตินะคะเป็นการรับรู้ทางด้านทัศนศิลป์นะทัศนศิลป์ก็คือมันจะมีองค์ประกอบทางด้านทัศนศิลป์ก็คือทัศนธาตุนั่นแหละ
เก้า
นะทัศนธาตุก็จะอย่างเช่น มีจุดมีเส้นมีรูปร่างรูปทรงน้ำหนักพื้นผิว นะ แล้วก็มีเรื่องเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ด้วยถ้าองค์ประกอบศิลป์ก็จะเป็นเรื่องของความเป็นเอกภาพความสมดุลจังหวะจุดสนใจความกลมกลืนความชัดเจนพวกนี้จะเป็นเรื่ององค์ประกอบศิลป์นะคะ นะสองคือมีเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเหมือนตรงกันไหมสมมุติว่า ครูตั้งหัวข้อว่าโปสเตอร์เกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งเธอทำไปแล้วใช่ไหมอ่ะครูก็จะมาดูว่านักเรียนวาดเนื้อหาเนี่ยตรงไหม เนื้อหาในภาพที่ครูให้ไปเนี่ยมันตรงกันไหม นักเรียนมาเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะ มีเรื่องยาเสพติด มีรูปวงกลมแล้วก็มีอะไรคะ นะไอเส้นเฉียงอ่ะ เหมือนเส้นห้าม มีมาเหมือนอย่างเงี้ยทุกคนเลย ลอกกันมาเหมือนทุกคนเลย ถามว่าเนื้อหามันก็ซ้ำๆกัน จะมีคนที่แตกต่างอยู่ไม่กี่คน ซึ่งคนทีู่แตกต่าง
หน ของหนู
แตกต่างเนี่ยคืออะไรอ่ะ คือมันดีแตกต่างในทางดีคือเนื้อหามันแตกต่างจากเพื่อน ครูก็จะให้คะแนนนะ เกณฑ์ของครูมอสนะ ก็จะให้คะแนนคนที่มีความแตกต่างจากเพื่อน แล้วเนื้อหาตรงกับจุดประสงค์ที่ครูตั้งไว้ ก็จะให้คะแนนคนนั้นเยอะหน่อย นะ อันนี้เกณฑ์ครูมอสนะ แต่ถามอ้าว
ต้องแตกต่างทั้งสองอย่างวะครู
ถ้าจะเอาให้ได้เต็มสิบเอาง่ายๆ นะ เอาให้ได้เต็มสิบคือ มันจะต้อง ไปด้วยกันทั้งเรื่องของการจัดภาพ ทั้งเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ การใช้ทัศนธาตุ เนื้อเรื่อง เนี่ย พวกเนี้ย คือพอมันมี มันมีองค์ประกอบมาเยอะๆ มันก็จะสามารถได้คะแนนเยอะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้คะแนนครูมอสเต็มสิบ มันจะขาดไปนิดนึง ไอ้ตรงนี้ขาดไปหน่อยนึงเงี้ย มันก็จะได้อย่างมากก็เก้า เก้าจุดห้า จะสิบและ คือครูมอสอาจจะไปเพิ่มให้ในชิ้นงานต่อไป บางทีมันได้ เก้าจุดห้า เงี้ย เวลามันคิดคะแนนมามันก็ลำบาก ครูก็จะตัดให้มันเป็นเก้า นะ อ่ะ เดี๋ยวพอชิ้นต่อไปมา อ้าว เอาตรงนั้นมาเติมให้อีกชิ้นหนึ่ง นะ เกณฑ์มันก็เลยจะ คนที่มันจะรูปรูปต่างจากเพื่อน มันก็เลยจะมีเกณฑ์ที่ ที่อะไรอ่ะ ที่มากกว่าคนอื่นเขา คะแนน คะแนนของเกณฑ์มากกว่าคนอื่นเขา นะคะ อ่ะ ด้านการเชิงตีความเนี่ย ความคิดเชิงตีความเป็นยังไง ก็คือ คือ มีความคิดสร้างสรรค์ มีการคิดอะไรซับซ้อนนะ คือเหมือนมองแล้วว่ามันไม่ได้ตรงตรงตัวเพียงอย่างเดียวบางทีว่า อ๋อ ไอคนนี้ความคิดตรงนี้เขาแตกแยกออกมาจากคนอื่นนะ นิดนึง นิดนิดหน่อยหน่อยถามว่ามันก็ไอความนิดนิดหน่อยหน่อยนี่แหละ มันจะทำให้ งานมันดูทำไมอ่ะ มันดูพิเศษกว่าคนอื่นนะ อ่ะ ต่อมาด้านการประเมินผล นี่ ด้านการประเมินผลก็คือใช้ข้อความ ที่ค่อนข้าง เด่นชัดนิดนึง ใช้ภาษานะคะ การแสดงภาษาที่เด่นชัดถึงครูบอกว่า เออ งานของ นพวรมันจริงๆรูปมันโอเค อ่า รูปโปสเตอร์ของนพวรอ่ะ มันโอเคนะ แต่ มันโอเคตรงไหนอ่ะ ครูมอสบอกก่อน มันโอเคตรงที่รูปมันไม่เหมือนคนอื่น นะคะเธอต้องการแสดงว่า
ครับ
เอ่อ คนของเธออ่ะ มันเหมือนกับว่าไง อยากปลดปล่อย จากที่ครูมองนะ
ครับ
อ่ะ มันอยากปลดปล่อย มันนั่งขดตัวอยู่ในอยากปลดปล่อยอ่ะ อยากจะเลิก
ฮัลโหลครูครับค้าง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ค้างเหรอครูสัญญาณไม่ดี
มากๆเลยบ้านคุณเนี่ยไหน
เน็ตครูหลุด
เออมายัง
มาแล้วครับมาแล้วกลับมาแล้ว
กำลังต่อสายแลนขึ้นมาใหม่อ่ะก็คำว่าแต่แต่ของบวรคือภาพมันเหลือพื้นที่ว่างเยอะจุดสนใจมันไปอยู่ตรงกลางแต่มันยังเล็กเกินไปนะมันยังมีขนาดเล็กเกินไปถ้าเกิดเราขยายตรงนั้นให้มันใหญ่ขึ้นนะเราจะเหลือพื้นที่ว่างด้านข้างน้อยคำว่าพื้นที่ว่างด้านข้างคือมันมันไม่มีรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมแต่ถ้าพื้นที่ว่างข้างนอกมันเป็นสีที่ค่อนข้างสดใสล่ะสมมุติว่านักเรียนวาดวงกลมตรงกลางแล้วมันมีไอ้คนที่นั่งขดอยู่เนี่ยมันเป็นดูแบบสีอึมครึมเลยนะมันจะดูว่าแบบเฮ้ยมันฉันอยากหลุดพ้นจากไอ้สิ่งตรงเนี้ยโดยที่ออกไปแล้วอ่ะออกไปรอบนอกกรอบเนี้ยฉันจะไปเจอชีวิตที่มันสดใสถ้าเกิดรอบนอกเป็นสีอีกสีหนึ่งที่มันสดใสมันก็จะโอเคขึ้น
ครับ ครับ
นะแล้วการระบายสียังไม่ได้ของนพวรไม่ได้เรื่องอะไรคะนะยังผสมสียังใช้สีที่มันไม่หลากหลาย
ไม่ค่อยเป็น
นะมันยังเกิดใช่มันยังไม่เป็นนักเรียนสามารถใช้อย่างอื่นเข้ามาช่วยสมมุติว่าเราใช้สีสีน้ำนักเรียนสามารถตกแต่งด้วยหรือใช้การแรงเงาด้วยดินสอดินสอสีอ่ะนะสีไม้อ่ะนิดๆหน่อยๆอ่ะได้นะคะถือว่าเป็นการประกอบไปตกแต่ง
เพราะว่าผมผสมน้ำเยอะเกินไปเหรอครูกระดาษมันย่นหมดเลย
ใช่ค่ะ จริงๆนัชชาระบายสีสวยระบายสีเก่งจัดภาพดีแต่ก็จะเน้นไปทางที่แบบเหมือนคือคืออย่างงานของนัชชานะครูจะดูลักษณะคือเขาจะเอาตรงนั้นเอารูปตรงนี้เอาตรงนั้นคือเอามารวมกันเออเอามารวมกันอยู่ในงานเดียวกันคือเป็นการดูแบบอะจากตรงนั้นนิดนึงเอางานจากตรงนี้หน่อยนึงไอ้ตรงนั้นเอาแล้วเอามารวมในงานของตัวเองแล้วก็ระบายสีค่อนข้างที่จะโอเคเรื่องของผลงานเออระบายสีเป็นพูดง่ายๆถ้าพัฒนาดีๆก็สามารถเรียนไปเรียนศิลปะได้เลยอะสาขาทางด้านศิลปะได้นะคะอ่ะการสร้างเกณฑ์อ่ะอันนี้ที่ครูบอกไปนักเรียนต้องมีการสร้างเกณฑ์นักเรียนสมมุติว่าครูมอสอย่างที่ครูมอสบอกอะวิจารณ์ไปนะนักเรียนคิดว่ามันจะต้องมีเกณฑ์อะไรบ้างมีเกณฑ์อะไรบ้างในการตัดสินผลงานเพื่อนสมมุตินะครูมอสจะตัดสินผลงานของของนพวรครูมอสจะมีเกณฑ์อะไรบ้างหนึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ไหมสองการใช้สีสามคือเนี่ยเกณฑ์พวกนี้เราจะต้องคิดออกมาจากคนที่จากคนที่เป็นผู้ประเมินสมมติครูมอสเป็นคนประเมินเป็นครูเนี่ยครูมอสจะประเมินนักเรียนอ่ะครูมอสก็จะต้องตั้งเกณฑ์ของครูมอสมาแล้วอย่างน้อยห้าข้อ นะอย่างน้อยห้าข้อของครูมอสเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนักเรียนถึงจะได้คะแนนเต็มยี่สิบ นะยี่สิบแล้วครูมอสจะมาหารอีกหารครึ่งให้ได้สิบ เออ นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์ที่เราจะต้องตัดสินส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องของความคิดการแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ นะคะการใช้ เทคนิคเออแล้วก็มีเรื่องของการ การอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนการใช้เทคนิคคือการใช้สีนะคะความเหมาะสมของการใช้สีการใช้ การใช้องค์ประกอบเอ่อการใช้องค์ประกอบศิลป์ นะคะองค์ประกอบของศิลปะ เอามาใช้ในงานศิลปะของของเราเองอะนะคะอ้าวต่อมา เกณฑ์การประเมินผลงานทัศนศิลป์ต้องเมื่อกี้บอกไปแล้วไปยาวๆ อ่ะ พอได้เกณฑ์แล้วมันก็จะมีคะแนนการประเมินมันจะมีมากปานกลางน้อยสมมติในครูมอสให้คะแนนทั้งหมดเต็มสิบ ใครได้ของครูมอสเก้า เอาตั้งแต่แปดใช่ไหมแปดเก้าสิบเนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไออยู่ในเกณฑ์ ดีมากอ่าเนี่ยคำว่ามากก็คือหมายถึง มากที่สุด นะคะมากที่สุดปานกลางคืออยู่ในระดับเจ็ดหก ห้า ถ้าใครได้ของมอสเจ็ดหกห้าคือจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ ถ้าอยู่ในเกณฑ์น้อยคือตั้งแต่ห้าลงมา ตั้งแต่ห้าลงมาซึ่งครูมอสจะให้คือ คือ ส่วนใหญ่นะเกณฑ์ของครูมอสที่จะให้ห้าลงมาเนี่ย คืองานไม่เสร็จ ทำแต่งานไม่เสร็จก็จะได้ห้าถามว่าอยู่ที่ครูมอสบอกว่า ในเวลาทำงานเออในในเวลาในชั่วโมงอะที่ครูมอสให้ทำงานอะใครเดินหน้าไปถึงไหนแล้วนั่นแหละครูมอสจะคอยติ๊กไว้ นะคะว่าใครทำงานแล้วมันพัฒนาจะติ๊กไว้ก่อน จะติ๊กมายังไงก็ได้ไม่เกินห้า นะติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้เฉยๆเพราะเผื่อไว้สมมุติ ชัยวัฒน์น่ะทำงานมาครูมอสติ๊กแล้วชัยวัฒน์ทำงาน แต่พอเวลา ถึงเวลากำหนดส่งชัยวัฒน์ไม่มีงานส่งถามว่าครูมอสเอาคะแนนมาจากไหนให้ชัยวัฒน์บางคนก็บอกอ้าวถ้าอย่างนี้ไม่ส่งก็ได้ยังไงมันก็ได้คะแนนจะบอกว่าคนที่ไม่ได้ส่ง แต่เวลาอยู่ในห้อง ทำงานให้ครูมอสเห็นน่ะมีคะแนนนะ บอกไว้ก่อนว่ามีคะแนนให้แต่มันได้น้อยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคนที่จะตกของครูมอสจริงๆแสดงว่าเธอทำไม่เสร็จสักงาน คือขอให้มันได้เสร็จบ้างอะนะคะ คืองานขี้เหร่นะครูจะบอกว่าครูมอสยังได้ให้หกเลย ขอให้มีงานส่งให้หกให้เจ็ดก็ให้ นะขอให้มีงานส่งบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้หลักอีกอันหนึ่ง อยู่ในนักเรียนดูนะ อยู่ในใบงานนะ อันเนี้ย อยู่ในใบงานนะคะ เป็นเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งคือเกณฑ์การวิจารณ์ผลงาน ทัศนศิลป์ มีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ มีหลักเกณฑ์ก็คือหลักของความเป็นเอกภาพ หลักของความลึกลับ ลึกล้ำนะ แล้วก็หลักของความเข้มข้น แคปไว้ก่อนก็ได้นะคะ อ่า แคปไว้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรครับครูบันทึกเอาไว้ไม่ต้องแคปก็ได้
โอ้โห บันทึกไว้ได้ อ่ะ บันทึกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อุ๊ย <laughs> ใช่เปล่า ใช่นี้เปล่า เห็นเฉลยละ อ่ะ จะจบที่เรื่องนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องต่อไปในเรื่องของการทำ portfolio นะ การทำพอร์ตคือ นี่นี่การทำพอร์ต ทำแฟ้มสะสมงาน นักเรียนก็จะต้องทำเหมือนกัน นะ
ครูครับเหมือนผมเคยได้ยินในวิชาคอมพิวเตอร์
เดี๋ยว portfolio จริงๆ นักเรียนจะต้องทำตั้งแต่ประถมแล้วนะไม่ใช่มาทำตอนนี้นะ
เคยได้ยิน
portfolio คือเป็นแฟ้มสะสมงานนะคะ เป็นแฟ้มสำหรับสะสมผลงาน นี่นะผลงานนักเรียนอ่ะ ผลงานศิลปะ นักเรียนก็ควรจะสะสมไว้ แต่ส่วนใหญ่นักเรียนก็งานเอามาส่งครูมอส ครูมอสก็จะเป็นคนสะสมให้ให้เองนะ ต่อไปนี้จะเอาคืนแล้วให้นักเรียนไปสะสมเอง เออ ครูจะบอกว่าจริงๆแล้วมัธยมอ่ะ การเรียนศิลปะของนักเรียน นักเรียนจะต้อง ก็เรียกว่าจัดนิทรรศการด้วยซ้ำ ตั้งแต่ครูมอสมาสอนที่เนี่ย ครูมอสยังไม่เคยเห็น ครูมอสยังไม่เคยจัดนิทรรศการเลย ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเก่าครูมอสจะจัดนิทรรศการทุกปีนะคะ เป็นนิทรรศการศิลปะ
ครูก็จัดเดี๋ยวเราภาพนักเรียนไปใส่
ก็นั่นแหละ ก็มันไม่มีงานดีๆไง แล้วฉันจะไปโชว์ใครล่ะ ฉันจะกล้าโชว์ใครล่ะฮึ
อย่าไปโชว์เลยครูภาพนักเรียนแต่ละคนสุดยอด
ฉันก็อายคนเป็นเนาะ
ครูจะอายทำไมคนวาดคือนักเรียน
อายสิคนสอนนี่ยิ่งต้องอาย ชินภัทรยกมือทำไมฮะ ชินภัทร ฮะ ยกมือเพื่อจะถามอะไร ไม่ได้เปิดหน้านี้มา พอเปิดมาแล้วมันยกมือ ยกมือทำไมชินภัทร มันหลับแล้วใช่ไหมเนี่ย เมื่อวานเธอจะ อ๋อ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 ครูธนิการมาแล้ว
อืมนบวรแกตลอดเลยชอบเอาหน้าครูขึ้นจอเนี่ย
อะไรครูไม่ผิดครับ
อันนี้เนี่ยกำลังจะจัดการชินภัทรอยู่เนี่ยมันยกมือทำไมเนี่ย
ตอบมันเลย มันอยากตอบคำถามใช่ไหมไอวิ
ให้ครูรู้ว่าครูมาเรียน